ทุกคนทั้งสองคนนะรีวิวเยลลี่ hot pot ให้ดูหน่อย
เป็นยังไงแกะอุ้ย
เรียบร้อย <laughs> เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
เอาลิต้ากินเลย
คืออะไรอ่ะ
อุปกรณ์มี อันนี้แล้วก็ส้อมแล้วก็ขนมแบบนี้ โอเคมันคือช็อกโกแลต ฉันใส่ข้างบนได้เลยไหม
ไม่ติดตรงนี้
ใส่ตรงนี้เหรอ ไงช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไม่ใช่เอาส้อมขนมแล้วก็จิ้มช็อกโกแลตไง ใช่แล้ว มาบโอ้โห
อยากกิน
ค่อยๆช้าๆ
โอ้
อะไร
ให้น้องกินมาก ช้าๆ อร่อยไหมสรุป
อ่ะ ก็บีบเลย
อันนี้ก็มีกิจกรรมให้ทำเล็กๆน้อยๆนะก็ดีนะน่ารักดี
เอาให้บีบมา
ขนมอันนี้ให้กี่ดาวคะ
5 ดาว
อุ้ยแสดงว่าอร่อยหรือไม่อร่อยคะ
เราให้20 ดาว
อุ้ยอร่อยไหมสรุป
อร่อย
โอเค